สวัสดีครับ วิชาเทคโนโลยีคอนกรีตนะครับแบบที่1นะครับ การวิเคราะห์ขนาดมวลรวมละเอียดนะครับ โดยวิธีการผ่านร่อนผ่านตะแกรงนะครับ วัตถุประสงค์นะครับผมเพื่อศึกษาหาขนาดคะของมวลรวมนะครับผมขนาดใหญ่สุดของมวลรวมนะครับ แล้วก็คำนวณหา และเพื่อคำนวณหาค่ามาตรวัดความละเอียดนะครับ เราไปดูขั้นตอนการทดสอบได้เลยครับ ทุกท่านกำลังเห็นตอนนี้คือขั้นตอนการตัดทรายเพื่อจะนำไปอบนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาล้างเพื่อนำฝุ่นหรือดินออกให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยใช้วิธีซาวกับน้ำแล้วรอเป็นระยะเวลา 30 วินาที เพื่อให้ละอองฝุ่นลอยขึ้นมาเหนือน้ำแล้วเราก็เท วนไปอย่างนี้ 10 รอบครับ หลังจากน้ำเริ่มใสแล้ว เราก็มาร่อนผ่านตะแกรงเบอร์ 4เพื่อแยกมวลรวมละเอียดกับมวลรวมหยาบออกจากกันนะครับ
เอาไหลมูมา ได้ตักมา ครับนี่คือขั้นตอนการนำทรายนะครับ มาผึ่งแดดนะครับ เพื่อได้ความชื้น ได้ความชื้นเสร็จปุ๊บเราจะนำทรายตรง ตัวอย่างนี้นะฮะ ไปทำการอบในขั้นตอนถัดไป ในขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการวัดตัวของ ความหนาเนื้อทรายนะครับ วัดจากก้นฐานนะครับ ถึงด้านบนนะครับ ไม่เกิน1 เซน ครับนี่คือขั้นตอนตัวอย่างทรายนะครับ ก่อนที่จะทำการอบ
นี่คือวิธีการเอาทรายออก จากตู้ครบ 24 ชั่วโมง
หลังจากที่อบมาแล้วนะครับเราก็นำทรายมาชั่งนะครับ ประมาณ 1.2 กิโลกรัม
1.2 กิโลกรัมครับ
ตอนการแบ่งทรายนะครับ ออกเป็น4ส่วนนะฮะ เพื่อที่จะใช้ในการสีต่อไปนะครับ โดยลักษณะของการแบ่งนะครับ ลักษณะของการแบ่งนะครับ จะแบ่งให้เป็นวงกลมก่อนนะครับ จากนั้นจะแบ่งตัวอย่างของทรายนะครับ ออกเป็น4ส่วนนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด500 กรัมนะครับ นี่คือขั้นตอนเมื่อแบ่งสีทรายนะครับ ทรายออกเป็นทั้งหมด4ส่วนนะครับ นี่คือตัวอย่างของชิ้นงานทรายนะครับ ประมาณ500 กรัมนะครับ และจากนั้นเราจะทำการสีบในขั้นตอนถัดไป ตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาด อุปกรณ์นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะนำตัวอย่างทรายนะครับ เพื่อใช้ในการสีบต่อไปประมาณ 500 กรัมครับ ขั้นตอนนะครับ ชั่งตัวอย่างทราย 500 กรัม ขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว เราจะเปิดฝาและนำตัวอย่างทรายเพื่อไปสีบนะครับ ตัวอย่างทรายเสร็จ เมื่อใช้ตัวอย่างทรายเสร็จนะครับ เราจะปิดตัวของอุปกรณ์นะครับ จากนั้นจะทำการสีบเป็นเวลา 15 นาที และจากนั้นเราจะนำตัวอย่างที่ค้างอยู่บนตะแกรงไปชั่งทำน้ำหนักใหม่ครับ การสีบเราเริ่ม
จับเวลา 15 นาทีนะครับ แล้วก็
เมื่อทำการสีบเสร็จนะครับ เราจะนำตัวอย่างที่ติดตกค้างอยู่ตะแกรงแต่ละเบอร์นะครับ ไปชั่งน้ำหนักในขั้นตอนต่อไปครับ
ครับผม วางตะแกรงเป็นศูนย์
ถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
ถ่ายด้วย วาง วาง วาง
เปิดยูทูบเจอไหนอยู่
นิดเดียว นิดเดียว
การที่มีอย่าง ที่เราสั่นนะครับ 5 นาทีแล้ว ในขั้นตอนต่อไปเราจะสั่นสีเพิ่มอีกประมาณ 1 นาทีนะครับ เพื่อตรวจสอบค่า error นะครับ
ในการที่เราไม่ได้กินข้าวเพราะว่าเราสั่นครับ ก็ครบ 1 นาทีแล้วตัว
เอาแม่ เอาเปิดไหม
เอาปิด
เมื่อครบ 1 นาทีนะครับ เราจะนำตัวอย่างที่ติดอยู่บนตะแกรงแต่ละเบอร์นะครับ ไปชั่งอีกรอบหนึ่งเพื่อจะตรวจสอบค่า error ต่อไป หลังจากที่สีมา 1 นาทีนะครับ เราจะทำการชั่งตัวอย่างของทรายนะครับ ที่ตกค้างอยู่ในตะแกรงแต่ละเบอร์นะครับ เพื่อตรวจสอบค่า error นะครับ
กูยังกูอันนึง นางเอกแต่ละประเทศ
ของเพื่อนปัญหาตัวเองเหรอ